นี่อะไรอ่ะ
อ๋อตารางธาตุไง นี่ไงตารางธาตุ Stock Data เขาทำมาให้เราดูง่ายเห็นไหมเนี่ยดูจากซ้ายไปขวาบนลงล่างเนี่ยเห็นไหมดูง่ายจะตาย
สต็อกเรดาร์ทำเรื่องหุ้นให้เป็นเรื่องง่าย ดาวน์โหลดฟรีได้ที่
Nation TV ภูมิใจเสนอ Reality การลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ พิชิตรางวัลกว่า 1 ล้านบาท Super Trader Thailand Season 2
คุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของ Super Trader Thailand Season 2 นะคะ ช่วงนี้กำลังแข่งขันกันอย่างเข้มข้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาติดตามกันทุกวันนะคะ ช่วงนี้อยู่กับหมวยและพิธีกรจาก Super Trader คุณก้องค่ะ
ครับผมพี่หมวยเมื่อวานรายงานกันไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ทีมไหนเข้ามาเหลือกี่คนกันบ้างนะครับต้องบอกว่ามีอยู่หนึ่งทีมครับร้อนแรงตั้งแต่ต้นซีซั่นเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เชิญเจ้าของทีมเข้ามาเลยนะครับโค้ชซันจากเดย์เทนเตอร์สวัสดีครับพี่ซัน
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
น
ะ
สวัสดีคีรับ
่วันนี้มาเองเลย
สัญลักษณ์ของเขาก็คือใส่แว่นใช่ไหม
ใส่แว่นดำในที่ร่มนั่นเองนะครับ
ครับ
ค่ะ
เดย์เทนเตอร์ต้องถามพี่ซันก่อนงี้ รอบที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างผ่านไป2รอบแล้วเป็นไปตามเป้าที่เราวางไว้ไหมฮะ
ก็รอบแรกเราเข้า 46 คนจาก 128 คน
46 47 คน
ค่ะ
47คน
โดยประมาณใช่
ก็เป็นไปตามเป้าครับ
ครับ
เพราะว่า เราก็คาดหวังว่าทีมเราน่าจะเข้าได้เกิน
ก็
30% ครับ
เกินนะเพราะว่า
เกิ
อืม
น
เข้ารอบ228ท่านนี่
ครับ
ค่ะ
กดไป
ต้องให้เครดิตผู้เข้าแข่งขันด้วย เพราะว่าทุก
ค่ะ
นะครับ
คนก็ตั้งใจทำจริงครับ
ครับ
ค่ะ แต่ว่ารอบ
จากทีม
Battle ก็ดูเหมือนว่าตกหล่นไปเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
รอบ battle ที่ผมดูมาล่าสุดเนี่ยฟินิกมาแรงมาก
ค่ะ
ครับก็ ไม่เป็นไรครับ ทุกคนทำดีที่สุดแล้วผมก็
ค่ะ
happy กับทุกคนครับ
ค่ะ แล้วมีการเตรียมแผนยังไงหลังจากนี้เพื่อที่จะให้คนที่เหลืออยู่สะสม NAV ให้ได้มากแล้วก็เข้ารอบอะค่ะ
ผมก็ได้บอกเขาไปเบื้องต้นแล้วว่าการเข้ารอบแบบน็อกเอาท์เนี่ยจริงๆค่อนข้างยาก เพราะว่าคุณต้องชนะ 5 ครั้งโดยที่ไม่แพ้ใครเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้า บางครั้งคุณตกรอบก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกัน ตกแบบน็อกเอาท์คุณจะได้ไปตั้งใจสะสม NAV ให้เข้ารอบแบบ NAV ต่อไปได้ครับ
นี่ถือเป็นกลยุทธ์ของทีมด้วยป่ะพี่
ด้วยครับ
ด้วย
ผมพยายามบอกกับ
ไม่ใช่ว่าแพ้ battle แล้วมาสะสม NAV
ไม่ใช่ครับ ผมพยายามบอกลูกทีมตั้งแต่ต้นว่าอย่าพยายามเปรียบเทียบ
ครับ
กับคนอื่น เพราะว่าจริงๆแล้วในสนามการเทรดหุ้นเนี่ยเราแข่งกับตัวเอง
ครับ
ค่ะ
บางครั้งถ้าเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นมากเกินไปเนี่ยเราจะกดดันแล้วมันจะทำให้เราพ่ายแพ้เปล่าๆ
ค่ะ
สิ่งสำคัญก็คือเราอยู่ในแผนของเราเราอยู่ในเกมของเราแล้วทำให้ดีที่สุดก็พอแล้วครับ
ครับ นี่ครับ
เพราะว่าในชีวิตจริงของการเทรดที่บางทีเราก็ต้องแพ้ตัวเองเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับบางทีเราก็ต้อง เรียกว่ายอมแพ้เป็นชนะให้เป็นนะครับแล้วก็อย่าให้เสียกำลังใจก็พอละ
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้ว mindset ของคนที่กำลังแข่งขันอยู่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ส่วนใหญ่
ทุกคน happy นะครับ
ค่ะ
วันก่อนผมก็ไปเจอกับพวกเขางานปีใหม่
ค่ะ
ก็ทุกคนมีความสุขมากครับ แล้วก็บอกว่าทุกคนดีใจที่ได้เข้ามาอยู่ใน Super Trader เพราะเป็นสังคมที่อบอุ่นครับ
อืม
ค่ะ
ครับผมต้องถามนิดนึงอย่างในทีม Day Trade Hunter ครับพี่ซันมีการเล่นสินค้าอะไรบ้างนอกจากหุ้นแล้ว Warrant Derivative
จริงๆเราเล่นหมด
เล่นหมด
แต่ถามว่าถ้าสิ่งที่เราถนัดที่สุดก็น่าจะเป็นหุ้นกับ Warrant
อืมครับผม
ส่วน Derivative Warrant เนี่ยผม ไม่ค่อยได้แชร์เท่าไหร่ เพราะว่าผมมองว่ามันเป็นเรื่องของ
อืม
time decay
ครับ
มันเหมาะกับการ gearing
อืม
แต่บางครั้งมันไม่เหมาะกับการถือ เพราะฉะนั้นคือการเข้า
อืม
derivative warrant ต้องเข้าเร็วออกเร็วมาก
ครับ
ครับ เราจะเน้นหุ้นซิ่งแบบวันหนึ่ง 30% warrant 50% อย่างนี้มากกว่าครับ
ค่ะ
อืมครับผมแล้วในทีม Day Trade Hunter เองเนี่ยมีเล่น Day Trade อย่างเดียวเลยหรือเปล่าหรือมีสายอื่นด้วยพี่ซัน
จริงๆมีสาย run trend ธรรมดาด้วยครับ
ค่ะ
มีด้วย
เพียงแต่ว่าเป็น run trend ใน time frame ที่ค่อนข้างสั้น อาจจะประมาณ
อืม
30 นาที 15 นาที
อืม ก็คือรันระยะสั้น
เราก็ไม่เล่น ครับจริงๆต้องบอกไว้ก่อนอีกครั้งหนึ่งว่า
อืม
day trade เนี่ยไม่ใช่การ
ครับ
เทรดให้จบภายในวันนะ
อ่า
อันนั้นเขาเรียกว่า net settlement
อ่า
ค่ะ
แต่ day trade เนี่ยเรามองว่าเราเทรดบน time frame สั้นๆ ถ้าตราบใดกราฟยังไม่เสียทรงเนี่ยเรายังถือต่อ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดสมมติมันหลุด trend line มาแล้วเราค่อยขาย
ครับ อืม
ครับ อาจจะบางที ระยะการถืออาจจะ มีตั้งแต่ 5 นาทีจนถึง 5 วันนะครับ
ครับ
ค่ะ เห็น
แสดงว่าก็ต้องดูชาร์ตประกบด้วย
อ๋อต้องดูชาร์ตประกบอยู่แล้วครับคือการเทรดหุ้นนี่ผมบอกเลยว่าถ้าไม่ดูชาร์ตประกบเนี่ยเราจะไม่รู้ว่า
ครับอืม
ควรซื้อตรงไหนและควรขายตรงไหน
อืม ครับอืม
เพราะฉะนั้นเรื่อง technical chart นี่เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ
อือฮึครับผม
ค่ะ ได้มีโอกาสพูดคุยกับคนที่อยู่ในทีม The Trade Hunter นะคะเขาบอกว่าโค้ชซันเนี่ยสอนเรื่องของ
อืม
mindset ได้อย่างเข้มแข็งมากมีอะไรบ้างคะ
ครับ
อยากจะแชร์ให้กับคุณผู้ฟังนิดนึงค่ะ
จริงๆแล้ว mindset ของการ day trade เนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าเป็นเรื่องของการสร้างกระแสเงินสดในช่วงสั้นๆ
ค่ะ
นะครับ บางครั้งจุดที่เราเข้าไปเนี่ยมันไม่ใช่จุดที่ดีที่สุด โอกาสที่เราพลาดเนี่ยมีเสมอ แต่เวลาพลาดต้องแพ้ให้เป็น แล้วกลับมาตั้งหลัก เพราะว่าตราบใดที่เรายังมีกระสุนเนี่ยเราสามารถสร้างผลตอบแทนได้ตลอดเวลา เหมือนเงินลอยอยู่ในอากาศครับ
ค่ะ
นะ
เราก็ไปคว้าได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพียงแต่ว่าเราต้องรู้จักถอยให้เป็นแพ้ให้เป็น
ครับผม
ถ้ารู้ว่า เราเข้าไปแล้ว มันไม่ให้
ค่ะ
เรา ต้องออกก่อน ยอมรับความพ่ายแพ้เบื้องต้น เพื่อไปชนะในวันหลัง
อืม
คนส่วนใหญ่เนี่ยผมว่าที่ ขาดทุนในหุ้นเยอะๆเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาไม่รู้จัก stop loss สุดท้ายก็กลับมาที่รายการคุณหมออีกก็คือไม่ยอม stop loss
ค่ะ
อืม
ไม่ยอม stop loss เนี่ย เวลามีหุ้นทรงสวยๆกลับเข้ามา มันก็ไม่มีเงินเข้าไปซื้อ
ครับ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นคือเรื่อง stop loss สำคัญมากนะครับ stop loss แบบมีหลักการแล้วก็ตั้งหลักใหม่เสมอ
ค่ะ
ครับผม
ครับ
ทุกอย่างมีอยู่ในหนังสือ Day Trader ใช่ไหมครับพี่ซัน
อ่าค่ะ
อ๋อใช่ครับใช่
ล่าสุดนะครับอ่ะพี่ซันอยู่กับเรานะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันต่อ
ค่ะ
เดี๋ยวมาแชร์กลยุทธ์และก็ไม้ตายของ Day Trader กันนะครับ ว่าทำยังไงถึงเข้ารอบเยอะขนาดนี้นะครับผม
ค่ะ
แล้วก็ติดตามชมกันได้ที่เว็บไซต์ supertrader.co.th ครับ แล้วก็แฟนเพจ Super Trader Thailand ครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วเรา3คนและทีมงานลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่อะไรอ่ะ
อ๋อตารางธาตุไง นี่ไงตารางธาตุ Stock Data เขาทำมาให้เราดูง่ายเห็นไหมเนี่ยดูจากซ้ายไปขวาบนลงล่างเนี่ยเห็นไหมดูง่ายจะตาย
สต็อกเรดาร์ทำเรื่องหุ้นให้เป็นเรื่องง่าย ดาวน์โหลดฟรีได้ที่